สวัสดีครับ หลวงพ่อกวยปี 67 ครับ รุ่นศิษย์มีหลัก รุ่นนี้นะครับมีลิงก์อยู่ที่ร้านนะครับ กดสั่งลิงก์ได้เลยด้านล่าง ของแท้แน่นอนครับ ลองดูนะครับ เส้นเสี้ยน ดูคอมเมนต์ของร้านได้นะครับ ดูตานะครับ ความคมที่ตา นี่ตัวโค้ดนะครับ จะต้องเป็นคมคมจนถึงสีทอแดงเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวฟอนต์ก็คมคม เห็นไหมครับ นี่กล้องที่ผมใช้อยู่นี้หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์กล้องไว้ด้วย นี่หูเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ที่สำคัญคือโค้ดนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ต้องเป็นตัดอย่างนี้นะครับ ตัดไม่ได้ขาดไปเลยนะ ถ้าขาดแบบฟันเฟืองนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ขาดแบบนี้